สวัสดีครับพบกับ Stock News Update นะครับในช่วงของ Post Market Report ครับวันนี้วันพุธที่ 23 มิถุนายน 2564 ครับกับผมสุภชัยปกป้องครับ
ผมอดุลมูสิกะครับ
คุณอดุลสวัสดีครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าภาพเหมือนเมื่อวานเลยนะครับคุณอดุลฮะเหมือนกับม้าตีนต้นหรือว่ามวยแผ่วปลายอะไรประมาณนั้นนะฮะตลาดหลักทรัพย์วันนี้ดูเมื่อเช้าดูเหมือนจะเขียวไม่ได้แต่สุดท้ายติดลบใช่ไหมครับคุณอดุลครับวันนี้ฮะ
ครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับผมในช่วงพักเช้าก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาบวกได้ครับผมยืนเหนือ 1,600 จุดได้ครับมาแตะแถว
ครับ
1,606 จุดนะครับผมแต่มีแรงเทขายทำกำไรออกมาครับทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยลงมาปิดนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่
ครับ
1,592.08 จุดหรือว่าลบไป 7.15 จุดหรือว่าลบ 0.45% ครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่
ครับ
77,735 ล้านบาทครับ
อือฮึ
ส่วนหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้เพิ่มขึ้นมา 364 หลักทรัพย์ลดลงไป 1,226 หลักทรัพย์และไม่เปลี่ยนแปลง 460 หลักทรัพย์ด้วยกันครับคุณสุชัยครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็เคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกับเมื่อวานครับผมในช่วงพักเช้าปรับตัวขึ้นแต่หลังจากนั้นก็มีแรงเทขายทำกำไรออกมาครับทำให้หลุด
ครับ
1,600 จุดมาอีกครั้งนะครับผมก็เล็งว่าต่างชาติครับ
ครับ
ขายหลังเงินบาทที่อ่อนค่านะครับผมหลังจากรับผลกนง.ครับ
อือฮึ
หั่นคาดการณ์
ครับ
GDP ปีนี้เหลือโตแค่ 1.60% นะครับผมแล้วก็คาดว่าพิษขาดทุนดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับ
ครับ ครับ
จากมองท่องเที่ยวฟื้นช้ากว่า
อืม
คาดเหตุสถานการณ์โควิดครับรุนแรงอยู่นะครับผมแล้วก็มีการฉีดวัคซีนที่ต่ำกว่าเป้าครับอีกทั้งครับในวันพรุ่งนี้ครับคุณสุขชัยครับก็ต้องมีการจับตาเรื่องการประชุมทางการเมืองด้วยครับผมก็วันนี้ก็ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยครับก็ยังคงปรับตัวลงครับและก็มีแรงเทขายทำกำไร
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ ครับ สูง GDP ที่แบงก์ชาติออกมาคาดการณ์ว่าดูลดลงแน่ๆนะฮะอันที่2คือขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอีกนะครับและที่ซ้ำร้ายกว่านั้นนะฮะไอ้เรื่องของการเปิดเมืองใช่คุณอดุลนะว่าดูแล้วไม่ง่ายแล้วนะเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดตัวเลขเพิ่มนะฮะคนเสียชีวิตเพิ่มวัคซีนกลับไม่ได้ตามเป้าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีเรื่องของพรุ่งนี้จุดอ่อนไหวเรื่องของการเมืองด้วยนะฮะก็เลยดูแล้ววันนี้เนี่ยหลายๆหลายๆเรื่องในบ้านเราเนี่ยผสมโรงกดดันตลาดเหมือนกันและที่สำคัญที่คุณอดุลพูดถึงเมื่อสักครู่ก็คือค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับสถิติวันนี้ฮะคุณอดุลฮะเท่าที่ผมดูฮะ31
ครับ
บาทเศษๆเนี่ยฮะต่อดอลลาร์สหรัฐในวันนี้นะครับถือว่าเป็นการ31 บาท 31.86 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการอ่อนค่าสุดในรอบ 13 เดือนนะฮะหรือประมาณ1ปีกับอีก1เดือนอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่ทำให้วันนี้เนี่ยมีแรงขายออกมาอย่างที่คุณอดุลพูดถึงนั่นเองก็เลยทำให้ดูแล้ว
ครับ
ไม่ไปไหนนะดัชนีและก็ที่สำคัญคือจิตวิทยาที่เราพูดคุยเมื่อวานใช่ไหมว่าพอมันหลุด 1,600 แล้วเนี่ยอารมณ์มันเปลี่ยนได้เหมือนกันนะสำหรับในดัชนีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน5อันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันสักนิดหนึ่งครับคุณอดุลเป็นไงครับวันนี้ฮะ
ครับ ครับอันดับแรกนะครับเป็นตัวลาดครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 4,549 ล้านบาทราคาหุ้นปิดอยู่ที่ 47 บาทลดลงไป 4 บาท 75 สตางค์
ครับ
อันดับ 2 เป็น RCL มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 3,695 ล้านบาทราคาหุ้นปิดอยู่ที่ 51 บาท 50 สตางค์ลดลงไป 3 บาท อันดับ 3 เป็นกันกุลมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 3,341 ล้านบาท
อือฮึ
ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ 4 บาท 92 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ครับ
อันดับ 4 เป็น KBank มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 1,517 ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ 120 บาทลดลงไป 1 บาท และอันดับ 5 ครับเป็นปตท.ครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 1,256 ล้านบาท
อือฮึ
ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ 40 บาทวันนี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ฮะดูแล้ววันนี้ใน5อันดับแรกก็ต้องบอกว่าไม่มีเขียวให้ชื่นใจเลยนะฮะมีแต่แดงแล้วก็ดีสุดก็คือเสมอตัวนะครับจุดที่น่าสนใจคือ2อันดับแรกนะฮะ 2R นะฮะ R แรกคือ R ราชกรุ๊ปเนี่ยวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเพิ่มทุนนะฮะก็ตกใจนะฮะเพราะว่า จู่ๆก็ประกาศเพิ่มทุนแล้วก็ในแง่ของ ราคาเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าราคาตอนนี้เนี่ยดูจากราคาเบื้องต้นก็น่าจะต่ำกว่าราคาในปัจจุบันและเมื่อวานเนี่ย51 บาทเพราะนั้นก็ถูกเทขายออกมาก็คงจะถูกเทขายในระยะสั้นๆต่อไปนะสำหรับราชนะครับ R อีกตัวก็คือตัวของ RCL วันนี้ก็เป็นลักษณะของเรือชนโขดหินหรือเปล่านะฮะวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวลงมาแรงเหมือนกันนะฮะสำหรับในตัวของ RCL ก็อาจจะเป็นการขายทางกำไรหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นส่วนตรง RCL นะครับตัวของกันกุลก็คงจะนิ่งๆนะฮะขึ้นหลายวันก็พักเหนื่อยอยู่นะครับก็อาจจะมีการสร้างฐานใหม่หรือเปล่านะครับกสิกรไทยวันนี้ก็อย่างที่คุณอดุลพูดถึงคือต่างชาติขายใช่ไหมวันนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ถูกเป็นเป้าหมายของการขายเช่นเดียวกับปตท.เหมือนกันที่อาจจะถูกขายออกมานะฮะราคาก็เลยเสมอตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งครับพอร์ตการลงทุนในวันนี้นะฮะในรายกลุ่มฮะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณอดุลครับ
ครับ ครับวันนี้สถาบันนะครับขายสุทธิไป 1,632 ล้านบาท บัญชีโบรกเกอร์ครับซื้อสุทธิไป600ขออภัยครับ261 ล้านบาท
ครับ
นักทุนต่างชาติครับวันนี้ขายสุทธิไป 128 ล้านบาท นักทุนรายย่อยครับวันนี้ซื้อสุทธิไป 1,499 ล้านบาทครับ
นะครับอันนี้ก็ดูแล้วน่าสนใจตรงกองทุนวันนี้ไปก่อนเขาเลยนะฮะวันนี้ก็ขายสุทธิไปถึง
ครับ
1,600 กว่าล้านบาทอันนี้ก็ดูแล้ว เหมือนกับว่าตื่นตูมกว่าเพื่อนนะสำหรับในแง่ของกองทุนในบ้านเราวันนี้ขายสุทธิต่างชาติโอเคแหละเขาอาจจะขายออกมาบ้างแต่ดูแล้ว ยอดสุทธิแล้วเนี่ยยังถือว่าไม่มากนะฮะถ้าดูจาก
ครับ
ปกติในแง่ของมูลค่าการซื้อขายของกลุ่มต่างชาติเนี่ย128 ล้านถือว่าจิ๊บๆนะวันนี้ก็อาจจะดูแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ได้เทสาดออกมามากนักนะอย่างน้อยมีก็มีซื้อเข้าไปบ้างฮะทำให้ยอด ขายสุทธิเนี่ยเลยเหลือแค่ประมาณสัก120 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองแต่จุดที่น่าสนใจฮะรายย่อยวันนี้ก็เก็บกันไปเยอะนะครับคุณอดุลฮะ 1,400 กว่าล้านบาทก็ซื้อสุทธิกันไปก็น่าสนใจนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงฮะเพราะดูจากสถานการณ์ในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดูแล้ว มันก็ยังมีเรื่องของบ้านเรานะภายในเลยฮะก็จริงๆเนี่ยอยากจะไปดูภายนอกเหมือนกันเอาเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะเอาให้เห็นภายนอกว่าเป็นยังไงนะฮะไม่ว่าจะเป็นยุโรปตอนนี้ ยังคะเคล้านะฮะทั้งบวกทั้งลบฮะดูแล้วยังไร้ทิศทางอยู่นะฮะขณะเดียวกันดาวโจนส์ฟิวเจอร์ NASDAQ ฟิวเจอร์ล่าสุดก็บวกเล็กๆเท่านั้นเองฮะบางๆนะครับก็ดูแทบจะไม่มีนัยยะมากนักขณะเดียวกันนะฮะราคาน้ำมันก็ดูเหมือนจะขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะประมาณสัก 0.6% ก็โอเคละ ดูเหมือนจะมีนัยยะอยู่นะฮะสำหรับราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็ที่จับตาอีกอันเมื่อสักครู่ที่คุณอดุลพูดถึงคือค่าเงินบาทนะครับว่าจะไปถึง 32 หรือเปล่าอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีผลเหมือนกันนะครับในแง่ของแรงขายของต่างชาตินะครับถ้าดูแบบนี้คุณอดุลฮะเขาประเมินกันในวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างครับ
ครับนักวิเคราะห์มีการประเมินไว้นะครับคุณสุชัยครับว่าวันพรุ่งนี้ดัชนีตลาดหุ้นก็ยังคงไซด์เวย์นะครับผมโดยกรอบแนวรับครับอยู่ที่ 1,580 จุดถึง 1,567 จุด แนวต้านนะครับอยู่ที่ 1,600 จุดถึง 1,610 จุดครับผม
นะครับ
ซึ่งแต่ถ้าเราดูครับวันนี้ครับดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับคุณสุชัยครับก็ยังปรับตัวลงมาต่ำกว่า
อืม
1,600 จุดนะครับผมก็
อืม
ยังมองว่า sentiment นะครับยังคงไม่ดีอยู่นะครับผมก็ลงมาต่ำกว่า
อืม
1,600 จุดอย่างนี้ครับก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อยู่นะครับผมและก็ถ้าดูภาวะ
อืม อืม
ในบ้านเรานะครับผมก็ยังมีปัจจัยที่ต้องกดดันอยู่นะครับผมเห็นได้ชัดว่าผู้ติดเชื้อโควิด
อืม
-19 ครับก็ ยังเกิน 3,000 กว่ารายนะครับผมแล้ววันนี้ถ้าดูครับวันนี้ผู้เสียชีวิตก็
อือฮึ อือฮึ
ถือว่าทำ all time high นะครับผม 51 รายนะครับผมก็
อืม
กังวลครับแล้วก็มีผู้ที่ว่าอาการ ค่อนข้างว่าจะคอม่านะครับผมก็ยังถือว่ายังมีจำนวนเยอะอยู่นะครับผมก็ยังมีความกังวลอยู่ในเรื่องนี้นะครับผมก็มองแล้วนะครับผมทิศทาง
ครับ อือฮึ
ตลาดหุ้นไทยก็ยังมีโอกาสที่จะ ยังคง ไซด์เวย์หรือว่า sideway down ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังต้องจับตาในทิศทางของการเมืองอีกด้วยครับ
อืม ครับ นะฮะดูหลายปัจจัยนะผมว่าดูแล้วเหมือนเป็นปัจจัยภายในนะฮะที่จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้แล้วถ้าจุดอีกอันหนึ่งคุณอดุลที่เราสังเกตในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าการซื้อขายมันเริ่มแผ่วเบาลงเรื่อยๆนะอย่างวันนี้เนี่ย 70,000 กว่าล้านเท่านั้นเองก็ดูแล้วนี่ก็ เริ่มชัก เขาเรียกว่าความคึกคักของตลาดหุ้นไทยอาจจะดูถ้าเทียบกับหลายวันทำการที่ผ่านมาหรือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าดูแล้วสัปดาห์นี้ดูจะ เงียบเหงาไปเยอะนะคือขาดสีสันนะว่างั้นเถอะสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นั่นเองนะครับเอาละนั่นก็เป็นภาพรวมกันไปนะฮะมาเจาะลึกในแง่ของหุ้นรายตัวกันบ้างฮะวันนี้ก็หยิบยกหุ้นตัวหนึ่งก็ต้องบอกว่า
ครับ
กระแสก็มาด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วหุ้นตัวนี้ก็ปัจจัยพื้นฐานเขาดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องใหม่ๆของเขาด้วยนะครับก็นั่นก็คือธีมของกัญชงกัญชานะฮะนั่นก็คือตัวของ R&B Food Supply จำกัดมหาชนหรือว่า RBF นั่นเองครับคุณอดุลครับวันนี้ก็ชวนกันมาคุยฮะในประเด็นที่ว่า RBF นะฮะใกล้จุดเริ่มต้นกัญชงกัญชาเข้าไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณอดุลฮะมีการประเมินกันในเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับผมตัว RBF ก็มองว่าจะได้ รับในส่งไวๆนะครับเกี่ยวกับใบ
อือฮึ
อนุญาตสกัดนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานครับวันที่
ครับ
22 ที่ผ่านมาครับผม
ครับ
ก็ทางอย.ได้มีการอนุมัติครับลายเส้นตัวสกัด
ครับ
น้ำมันกัญชงกัญชาออกมานะครับผมถ้าดูนะครับผมเมื่อวานก็มีตัว
อือฮึ
BOD ที่ประกาศออกมานะครับผมที่ได้รับใบอนุญาตไปแล้วนะครับผม
ครับ
เช่นเดียวกับตัว RBF ครับคุณสมชัยครับเป็นผู้ที่ยื่นใบขออนุญาตในล็อตแรกด้วยนะครับผมจะได้รับการอนุมัติในเร็วๆนี้นะครับผมมีการคาดการณ์กันไว้ว่าอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็ทำให้มีโอกาสที่จะเห็นว่ารายได้ของตัว
ครับ อือฮึ ครับ
RBF นะครับจากธุรกิจกัญชงจะได้อย่างไวในปีนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งเรามองแล้วครับผมก็อีกอย่างคือคุณสุรชัยครับว่าตัว
ครับ
RBF นะครับผม
ครับ
มองแล้วครับว่าจะได้อานิสงส์จากสารสกัดจากกัญชงแล้วก็
อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งคือเขามีพื้นที่ในการปลูกต่อโอกาสนะครับประมาณ
ครับ อือฮึ
400-500 ไร่นะครับผมตัวนี้ก็จะได้รับอานิสงส์นะครับแล้วก็ถ้าได้การสกัด
ครับ
น้ำกัญชงกัญชาน้ำมันกัญชงกัญชาขึ้นมานะครับผม
อือฮึ ครับ
ก็มองว่าจะได้โอกาสเพราะว่าอะไรครับน้ำมันสกัดที่ออกมาครับผม
ครับ
คือมีมูลค่าสูงครับผมถ้าดูครับมีการประเมินไว้ระดับสูงคือประมาณ
อือฮึ
2.5 แสนบาทต่อกิโลเลยนะครับผมก็มองแล้วว่าตัว
อือฮึ
RBF จะได้รับอานิสงส์นะครับเพราะว่าเขามีโรงสกัด
อือฮึ
น้ำมันกัญชงกัญชาด้วยนะครับ
นะครับอันนี้ก็ดูแล้วก็เข้าใกล้แล้วนะสำหรับตัวของ RBF ก็โอเคแล้วสองหุ้นที่ตรงนี้ที่เป็นเรื่องของโรงสกัดนี่ก็หนีไม่พ้นเรื่องของ DOD ซึ่งอย่างที่คุณอดุลว่าไปแล้วคือ DOD เนี่ยเขาได้ทั้งใบอนุญาตนำเข้าแล้วก็ใบอนุญาตในแง่ของการทำโรงสกัดก็อนุญาตแล้วเพราะฉะนั้นก็ RBF ก็คงจะเร็วๆนี้ประมาณนั้นนะครับคุณอดุลเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้
ครับ
มีการคาดการณ์นะครับว่าถ้ามาจริงแบบนี้ก็จะน่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัว RBF ซึ่งปกติก็ดีอยู่แล้วก็จะได้ดีเพิ่มไปโดยเฉพาะ ที่เขาบอกว่าเป็นตัว CBD ใช่ไหมที่ดูแล้วราคาโห 2.5 แสนบาทต่อกิโล ก็
ครับ
ไม่น้อยเลยนะฮะก็เรียกว่าถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจและที่สำคัญคือในแง่ของการปลูกตอนนี้มีพื้นที่ไว้ใช่ไหมฮะประมาณสัก 400-500 ไร่ก็ถือว่า จำนวนเยอะนะฮะคุณอดุลนะสำหรับที่จะตเตรียมในแง่ของการปลูกขึ้นมาแล้วก็เอามาสกัดนั่นเองนะฮะก็รอแค่ใบอนุญาตนะฮะสำหรับตัวของ RBF ก็ถือว่าเริ่มแล้วนะเข้าใกล้ขึ้นมาจุดเริ่มต้นของกัญชงกัญชาเนี่ยเริ่มเข้าใกล้มามากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของกัญชงกัญชานะฮะมีแถมอีกสักนิดหนึ่งฮะสำหรับ
ครับ
RBF ผมว่าจุดหนึ่งที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ฮะกรณีของการขายโรงแรมออกไปนะครับซึ่งตอนนี้กระบวนการก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส 2มี2ส่วนฮะส่วนหนึ่งก็คือ การบันทึกด้อยค่าของโรงแรมทั้ง2แห่งที่เคยบันทึกเข้ามาในงบการเงินก็จะถูก เขาเรียกว่าไม่มีแล้วนะฮะในส่วนนั้นก็เป็นศูนย์ไปนะฮะก็จะไม่ต้องมีการบันทึกเข้ามานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในส่วนของ กำไรจากการขายก็อาจจะไม่มากหรืออาจจะไม่มีแต่อย่างน้อยเนี่ยมันตัดเรื่องของตัวภาระของตัว RBF ไปได้นั่นก็คือธุรกิจโรงแรมที่มีการด้อยค่าอย่างครั้งที่แล้วมีการตั้งการด้อยค่าของสินทรัพย์ตรงนั้นนะฮะไปประมาณสัก60กว่าล้านอันนี้ก็น่าจะเป็นผลดีนะอันนี้เสริมส่งในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่ว่ากัญชงกัญชาตัวนี้กำลังมาแรงสำหรับตัว RBF นั่นเองนะครับนะฮะ
ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านกันสักนิดหนึ่งฮะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างฮะไปกันทางฝั่งของ Facebook กันก่อนเลยนะครับ คุณนกนะฮะก็ถามเรื่องซินเน็กเข้ามานะครับคุณอดุลฮะเป็นไงฮะซินเน็กฮะสยามซินเน็กครับ ซินเน็กครับ SYNEX นะฮะ ดูแล้วเป็นไงฮะวันนี้ฮะ ในเชิงเทคนิคครับ นะฮะก็ พอได้ไหมครับคุณอดุลฮะซินเน็กครับ นะฮะ โอเคครับ
ครับ
สัญญาณทางเทคนิคครับซินเน็กครับสยามซินเน็กครับคุณอดุลฮะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
ครับตัวซินเน็กนะครับผมถ้าดูนะครับผมราคาหุ้นวันนี้นะครับปิดตัวขึ้นมาอยู่ที่25บาท75สตางค์นะครับผมก็ ราคาหุ้นครับถ้าดูสัญญาณเทคนิคก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้อยู่ครับคุณสุภชัยครับผมก็สามารถที่จะขึ้นมายืนเหนือนะครับผมตัว
ครับ
เส้นค่าเฉลี่ยคือ10วันและ25วันได้อยู่นะครับ
อืม
ก็มองว่ามีโอกาสยังปรับตัวขึ้นได้อยู่ครับ
ครับมีโอกาสไปได้อยู่นะครับ มาที่คุณสมนึกนะฮะถามเรื่อง TVO ฮะกราฟเป็นยังไงฮะคุณอดุลฮะดูจากกราฟแล้ว ทิศทางเป็นยังไงบ้างครับ TVO ฮะน้ำมันพืชไทยครับ
ครับตัว TVO นะครับวันนี้ราคาหุ้นนะครับลงมาปิดอยู่ที่31บาท50สตางค์ครับคุณสุขชัยครับวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวลงมาต่ำสุดของวันเลยนะครับผมคือโลนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็มองว่า ระยะสั้นครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อยู่นะครับผมแนวรับถัดไปนะครับอยู่แถว31บาท25สตางค์นะครับผมถึง 31บาทนะครับผมแต่ถ้าลงมาแตะ31บาทแล้วไม่หลุดนะครับผมก็มีโอกาสเด้งกลับได้เพราะว่าราคาหุ้นก่อนหน้านี้มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องจนเข้าเขตสัญญาณเทคนิคคือเข้าเขต oversold แล้วนะครับผมก็มีโอกาสจะเด้งกลับได้ถ้าไม่หลุด31บาทครับ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อืม อืม นี่สำหรับตัวของ TVO ฮะ คุณนางวนานะครับก็สวัสดีทักทายเข้ามานะครับคุณสมมิตรนะครับถามเรื่องของ UWC บ้างครับเอื้อวิทยาครับคุณอดุลฮะในเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างครับ เอื้อวิทยานะครับ
ครับตัว UWC นะครับผมถ้าดูสัญญาณเทคนิคนะครับผมก็มองว่ายังคง
ครับ
แกว่งตัวในกรอบแคบๆออกด้านข้างครับผมเพราะว่าหุ้นตัวนี้ครับผมไม่มีสภาพคล่องครับถ้าดูการซื้อขายครับแต่ละวันนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับอืมนะก็สภาพคล่องน้อยไปนิดหนึ่งนะสำหรับ UWC หรือว่าเอื้อวิทยานะครับอันนี้ก็ในเชิงเทคนิคนะครับมากันในฝั่งของ
ครับ
YouTube กันบ้างนะฮะก็ท่านแรกคุณปลั๊กนะฮะก็สวัสดีเข้ามานะครับคุณปลั๊กก็ ให้ข้อมูลมานะครับว่าพรุ่งนี้นะครับ OR นะครับแล้วก็ตัวของ BCP หรือว่าปั๊มบางจากนั่นเองฮะก็มีการปรับขึ้น น้ำมันดีเซลฮะ20 สตางค์นะครับ E85 30 สตางค์และแก๊สโซฮอล์เพิ่มขึ้น50 สตางค์ก็เริ่มตี 5ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณมากนะครับคุณปั๊กครับ แล้วก็คุณปั๊กบอกว่า ขอสมนาคุณเซ็ตต่อ เดลต้านะฮะอ๋อก็คือเซ็ตนะฮะก็ตลาดหลักทรัพย์นะฮะมีการต่ออายุครึ่งของมาตรการ กำกับดูแลการซื้อขายเดลต้าออกไปนะครับก็คือต่อ cash balance ไปถึง14 กรกฎาคมขอบคุณมากนะครับ ไปกันที่คุณเฉวงศักดิ์นะครับก็สวัสดีเข้ามาแล้วก็ขอถามนะครับ SVOA ครับยังเล่นได้ไหมฮะคุณอดุลฮะ SVOA ครับ นะฮะ SVOA นะครับแหมวันนี้
SVOA นะครับผม
ครับ
ครับ SVOA ถ้าดูสัญญาณเทคนิคนะครับคุณสุภชัยครับยังคง
อือฮึ
แกว่งตัวแคบๆอยู่นะครับผมกรอบนะครับกรอบแนวต้านยังคงอยู่แถว2.26
ครับ
บาทนะครับผม2.26 บาท 2.26 บาทถึง2บาท30นะครับผม
อือฮึ ครับ อือฮึ
ส่วนแนวรับนะครับอยู่แถว2บาท2บาท2บาท8สตางค์นะครับผม2 บาท8สตางค์ถึง2บาท4สตางค์ครับผมเป็นกรอบแนวรับแนวต้านครับใน
ครับ อือฮึ อืม
ช่วงระยะสั้นครับ
อืมนะครับอันนี้สำหรับในกรอบในเชิงเทคนิคนะครับ คุณนันทพันธ์นะครับถาม RCL เข้ามาครับคุณอรุณเป็นไงฮะ RCL ในเชิงเทคนิค วันนี้ลงมาเยอะเลยนะฮะจะกลับขึ้นไปได้ไหมฮะในเชิงเทคนิคครับ
ครับตัว RCL ครับผมถ้าดูสัญญาณเทคนิคนะครับผมยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อยู่นะครับ
อือฮึ
คุณสุประชัยครับเพราะว่า
ครับ
มีการปรับตัวลงมา2วันทำการแล้วนะครับผมก็
อือฮึ
curve นะครับ สัญญาณ RSI หรือตัว Slow Stochastic นะครับยังคงปักหัวลงมาอยู่นะครับก็มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อยู่ครับ
ครับ อืม มีโอกาสลงได้อยู่นะฮะสำหรับตัว RCI นะครับโอกาสฟื้นยังยากอยู่นะครับเพราะดูแล้วแหมเทขาย2วันติดมาแล้วนะครับ มีคุณประพัฒน์นะครับบอกว่า ตัวของราชกรุ๊ปครับคุณอดุลฮะแรดเนี่ยนะฮะ แนวโน้มเป็นยังไงฮะในเชิงเทคนิคนี่แหมวันนี้ลงมาเยอะเนี่ยเทคนิคเสียไปไหมฮะคุณอดุลฮะ
ครับตัวลาดนะครับวันนี้ราคาหุ้นถือว่าปรับตัวลงมาแบบเปิดแกลบกว้างเลยนะครับผมลงมาปิดอยู่ที่47บาทนะครับผม
ครับ ครับ
ถามว่าถ้าดูสัญญาณเทคนิคนะครับผมมองเลยว่าค่อนข้างที่จะเสียนะครับเพราะว่าเปิดแกลบลงมา
อือฮึ
กว้างมากครับคุณสมชัยครับผมก็
อือฮึ อืม
มาแตะ แถว
ครับ
แนวรับที่ก่อนหน้านี้ที่เคยลงมานะครับผมก็อยู่แถว46บาทนะครับผมแนวรับคือ46บาทเป็นแนวรับแรกนะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
แนวรับถัดไปนะครับอยู่แถว43บาทครับผมแต่ แนวรับแรกที่ลงมาแตะแถว46บาทแล้ว ไม่หลุดนะครับผมถ้าดูนะครับวันนี้ก็
ครับ
โลต่ำสุดคือ45บาท75สตางค์แล้วมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับปิดอยู่ที่47บาทนะครับผม
อือฮึ อืมนะครับอันนี้ก็ดู
จึงมองว่านะครับผมถ้าตามสัญญาณเทคนิคครับไม่หลุด46บาทอย่างนี้ก็มีโอกาสเด้งกลับได้เพื่อจะไปปิดแกปครับ
ครับ นะฮะอันนี้ในส่วนของทางเทคนิคนะครับในเชิงของ sentiment ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าราชกรุ๊ปเองผมว่า ยังสารวนอยู่นะช่วงนี้แม้ว่าจะมีวันนี้เนี่ยก็ดีอยู่อย่างคือวันนี้มันมีพอลงมาปุ๊บก็มีแรงรับเหมือนกันนะฮะก็ยังพอมีอยู่นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเรื่องความเขาเรียกความผันผวนของแรดเนี่ยยังมีอยู่ฮะตราบใดที่ ราคาเพิ่มทุนเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับปิดท้ายกันที่คุณ น้ำตาลโซดาหรือเปล่าฮะถ้าอ่านผิดขออภัยนิดหนึ่งนะฮะคุณน้ำตาลโซดาบอกว่าไทยคมฮะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวปิดท้ายกันที่คุณน้ำตาลโซดาเนี่ยนะฮะไทยคมครับคุณอดุลฮะ ครับ นับ
ครับ
ครับผมไทยคมฮะเป็นไงฮะคุณอดุลฮะ
ครับตัวไทยคมนะครับผมถ้าดูไทยคมครับราคาหุ้นมีการปรับตัวลงมา ต่อเนื่องครับผม
ครับ
5 วันทำการแล้วครับคุณสุภชัยครับผม
อือฮึ
ก็แนวรับนะครับผมตัวไทยคมนะครับผมถ้าดูครับแนวรับอยู่แถว 11 บาท 10 สตางค์ถึง 11 บาท 90 สตางค์นะครับผมเป็นแนวรับถัดไปครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อยู่ครับ
ครับ มีโอกาสปรับตัวลงได้อยู่นะฮะสำหรับไทยคมในเชิงเทคนิคนะครับ ผมว่าไทยคมเนี่ยอาจจะมีแรงฮึดอีกช่วงหนึ่งก็คือว่าไทยคมเนี่ยถ้าในเรื่องของ story ของไทยคมตัวนี้มันมีเรื่องของที่ว่า เขาเตรียมเนื้อเตรียมตัวอยู่นะฮะที่มีการตั้งบริษัทลูกขึ้นมาแล้วตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาที่เตรียมที่จะเข้าไปประมูล ดาวเทียมวงโคจรต่ำนะฮะซึ่งก็จะมีการเปิดให้มีการประมูลกันประมาณสักเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็น่าติดตามฮะประเด็นนี้เพราะว่าไทยคมเองก็แน่นอนแล้วว่าถ้าพูดถึงดาวเทียมเนี่ยก็คงไม่มีใครเกินไทยคมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเรื่องของดาวเทียมวงโคจรต่ำที่ภาครัฐจะมีการเปิดประมูลออกมาเนี่ยก็น่าติดตามดูเหมือนกันนะครับว่าโอเคไทยคม เข้าไหมเข้าแน่ๆแต่ประเด็นคือว่าถ้าได้หรือเปล่านะฮะถ้าได้นี่ผมว่าน่าสนใจฮะตัวเลขตัวของไทยคมเนี่ยในเชิงของ fundamental อาจจะต้องเปลี่ยนไปเหมือนกันนะเพราะที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจดาวเทียมในบ้านเราก็ดูแล้ว มันมีอิงเรื่องของการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคในแง่ของการเติบโตของทางไทยคมด้วยเหมือนกันแต่หากว่า ไทยคมเข้าประมูลแล้วชนะการประมูลดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ยอันเนี้ยผมว่า มันจะพลิกสถานะของไทยคมไปเลยเหมือนกันนะฮะก็ลองติดตามดูนั่นเองอันนี้ในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับ เอาละฮะคุณอดุลฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะเราทั้งสองคนต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเอาละฮะคุณอดุลฮะวันนี้ นะฮะเราทั้งสองคนต้องขออนุญาต
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน